Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ได้อะไรมาคะ
จนไทย
กินเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันนะลูก กินเลยเหรอ
ที่ไหนอ่ะ
ไปกินที่สวน
Okay.
เอาไว้
โอเค ได้ไหม แล้วพี่ออมเล็ตอ่ะ กินก่อนก็ได้ กินรอก่อนก็ได้ลูก กินรอก่อนก็ได้ค่ะ พี่ออมเล็ตยังไม่มาเหรอ
ยัง
รออะไรของอุ่นเหรอ
แม่อูทำตัวนี้มันคืออะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตหรือเปล่า
มันคือไส้ช็อกโกแลตเหรอคะ
ใช่แล้ว ไปตามพี่ออมเล็ตให้หน่อยเร็ว
Okay.
เดี๋ยวเราไปกินตรงสวน โอเคไหม ไปค่ะ เดี๋ยวไปกินตรงสวนค่ะลูก ชิดซ้ายค่ะ ไปเร็ววิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเร็วรถมา วิ่งหน่อย แม่บอกให้หยุดก็ต้องหยุดนะลูก กินยางหิวยาง แล้วเราจะมากินไก่ กินไอติม กันตรงเนี้ยนะออมเล็ตเห็นไหม เนี่ยนั่งกินตรงเนี้ย เอาไหม
ตอนที่เด็กๆอะที่เราเคยมากินใช่ไหมตอนนั้นอะ
ใช่ นั่งกินตรงเนี้ยแหละลูกปะ
ตอนที่หนูยังเบบีอะ
ใช่ เอาไหมตรงนี้
แล้วก็กินไอติมกัน
เอาไหมตรงนี้ไหมออมเล็ตนั่งตรงนี้ไหม
ไม่เอาอะ
ระวังอย่าเดินออกมาออมเล็ต
มันเปียก
นั่งไปเลย เดี๋ยวก็อาบน้ำแล้ว เอาไหม
ไม่เอา
เอาเดินไปค่ะ ไม่เอาก็เดินไปค่ะ สถานที่ที่เหมาะสมแล้วกัน โอเคไหม
ส่วนหมู่บ้านเราเหอะ
ได้ค่ะ ได้ ตอนนี้ก็เดินกลับเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
มาอีกไหม
เหนื่อยถือค่ะ
มาอีกไหม
มาได้ค่ะ ไม่มาจะฟาดเลย
<laughs> เหนื่อยอยู่นะทุกคน เหนื่อย ใครว่าไม่เหนื่อย
น้ำหนักลด2 กิโล
อูดีเลยอย่างนี้แม่อูจะได้เดินทุกวัน
เราก็เหมือนกัน
เฌอเบ็ทห่วงกินนะออมเล็ต
กินแล้วอุ้ย
ฝนหยุดแล้วนะ ออมเล็ตรอด้วยสิลูก ออมเล็ตรอด้วยค่ะ
อยากไปคนเดียว
เอออย่าไปคนเดียว
รถชนหนูตายหรอก
เออ
แต่ว่าตรงนู้นเดี๋ยวว่าตรงนู้น
เหนื่อยไหม อ่ะ
ไม่ค่อยเห็นเลยหรอแม่อุ๊
เนี่ยไปนั่งกินตรงนี้ไหมเนี่ยตรงร่มเนี่ย เอาไหม
นี่จะมาเป็นเพื่อ
วิ่งวิ่งค่ะ วิ่งค่ะ ชิวๆสไตล์ชิวๆ โอเคไหม เอาเลยกินเลยค่ะตั้งด้วยค่ะตั้งไม่ใช่ค่ะลูก นั่นแหละอย่างนั้นแหละค่ะ เอาเลยซื้ออะไรมากินคะ
ก็ปล่อยเลย
ว้าว ลืมเหรอ เห็นกินหลายรอบเลยอร่อยขนาดนั้นอย่าใช้มือค่ะ
อยากลองชิมแบบไม่รู้
อย่าใช้มือ
ขอลองชิมหน่อย ขอลองชิมหน่อยไม่เคยได้ชิมเลยอ่ะ
ทำไมลูกไม่ซื้อเองอ่ะ
หนูอยากลองชิมอ่ะ
ให้น้องชิม
ขนาดพี่เคยขอให้ไปลองชิม ไม่บอกไม่
เออนั่นก็ไม่ต้องแบ่ง
ได้หนูจะให้ตลอด
อย่านั่งกับพื้นนะลูก นั่งไปแล้วเหรอ
หนูโกหก
เนี่ยอย่าใช้มือมือหนูสกปรกลูก กลับบ้านอาบน้ำเลยนะ โอเคไหมคะ ไม่ได้เหมือนกันค่ะ รีบกินเร็วๆอุ้ยมีชีสด้วยอ่ะออมเล็ต อุ้ย ให้น้องกินสักคำไม่ได้หรอคะ
ถ้าตรง
เออให้กินในขอบขอบ อ๋อ แซ่บไหม
อร่อยอ่ะ
แซ่บเลย แล้วออมเล็ตซื้ออะไรมาอีกลูก
อร่อยอ่ะ
กินไอติมให้หมดออมเล็ตได้ซื้อไอติมมาไหม เฌอเบ็ทนี่กินอะไรไร้สาระจริงเลย เร็วๆค่ะ แม่อูนึกถึงคลิปที่เฌอเบ็ทเคยกินไอติมเนาะ
นี่เหรอ
อย่า ใครเคยดูคลิปเฌอเบ็ทมั่ง เฌอเบ็ทไม่เอาค่ะ หมดหรือยังให้เวลา5 นาที อร่อยไหมเฌอเบ็ท ไม่
แม่อุ๊อันนี้จุดเด่นเลย
ของกินพี่ออมเล็ตอร่อยไหม เดี๋ยวข้างหน้าเฌอเบ็ทซื้อเฌอเบ็ทก็กินไม่หมดอีก ขอพี่ออมเล็ตชิมก็พอแล้วลูก เราจะเดินกันต่อได้หรือยังคะ
ค่ะ โอเค
หมดยังคะไอติมหมดแล้วเหรอ ไปค่ะออมเล็ต เอาใส่ของพี่ออมเล็ตอะขยะ
แป๊บนึง
ให้พี่ออมเล็ตใส่ก่อนนะคะ อ่ะ ไปค่ะ เห็นถุงขยะไหม
หนูไม่อยากลงไป
เออไม่เป็นไรลูก แล้วอีกอันของใครมีอะไรบ้าง ไปค่ะเราจะเดินกลับบ้านกันแล้วนะคะ รถมานะคะ เอาจริงแม่อุ๊ก็เปียกเหมือนกันนะเนี่ย
เฉพาะตรงหน้าแม่อุ๊
ไม่ใช่ <laughs> แต่แม่อุ๊ก็อาบน้ำสระผมพร้อมเมล็ดเฌอเบ็ทเลยทีเดียว
ขอกินขนมก่อนได้ไหม
ก็กินให้หมดเลย ซื้ออะไรมาอีกอย่างหนึ่งออมเล็ต ฮะ ออมเล็ตซื้ออะไรมาอีกอย่างหนึ่ง
ขนม
ของอะไรคะ
ถ้าลูกกินเยอะ
อะไรอะคะอ๋อชีส
แคนดี้นมไม่ใช่ชีส
ไม่ใช่ชีสเหรอ เหมือนลูกอมเหรอ
มันเป็นนมอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยได้ไหม
เหมือนชูกัสอ่ะ
เฌอเบ็ทรอแป๊บนึงค่ะไหน
แต่มันเป็นแท่งๆ
อ๋อเป็นรสนมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เหมือนขนม
นมสตรอเบอรี่
ซูกัสอะ
อ๋อไปมา
เหมือนขนมซูกัส
ไปค่ะไป
แล้วดูไหมดูจะไปซื้ออะไร
อะไรอ่ะ โอ้ย
เบาหวานขึ้นเต็ม
โอ้ย โอ้ยยิ่งอ้วนอยู่เฌอเบ็ทน่ะ ไปค่ะรีบไปค่ะ อะไร
โอ้
เก็บค่ะเร็วๆ เฌอเบ็ทเดี๋ยวรถมาค่ะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ
มาแล้ว
เดี๋ยวให้ออมเล็ตเปิดชีสนมให้กินดีกว่า
อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ไม่เอาดีกว่า
อันนี้เอาค่ะ
อันนี้กินแล้วอ้วน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่เอาค่ะ
หนูจะกินทีหลังหนูไม่กิน
ให้ออมเล็ตแกะออมเล็ตแกะให้ดูหน่อยสิคะ ได้ไหม
ใครก็ได้
เอาหนีบไว้ที่เธอ
วิธีกินที่เราบอกที่สุดเลย แล้วก็มีสตรอเบอรี่ข้างในด้วยนะ
ขอชิมหน่อยได้ไหม สักคำหนึ่ง
เสร็จแล้ว
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง
เนี่ยดูไส้สตรอเบอรี่
เดี๋ยวหนูไม่ต้องถือเลย
ขอชิมหน่อย
อร่อยไหมนะอร่อยไหม
อร่อยอ่ะมัน
ทั้งหมดแพ็คนี้19 บาท
อร่อยเหรอ
ให้ลองกินหน่อย
อ่ะ
ไปหาเดินต่อ อร่อยเหมือนกันนะ แพงไหม
ไม่แพงหนูไม่ต้องใช้มือจับเลย ไม่เหลือเพราะว่าของพี่เมย์
ไม่ของน้องพอดีนี่55บวก10เป็น65ของลูกนั่นแหละ
ให้ตังค์น้องไป5 บาท
เอาเหรอ โอเคนะคะ
พี่เมย์ไม่ได้ให้ตังค์หนูเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกริ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนถึงบ้านแล้วแล้วฝนก็หยุดตกเดี๋ยวเราจะเตรียมตัว อาบน้ำ กันให้เรียบร้อยนะคะเพราะพรุ่งนี้ต้องไปเรียนกันแต่เช้า
แต่ให้พี่เมย์รีวิวก่อน
บ๊ายบาย เหนื่อยไหม
นั่นน่ะ
เฌอเบ็ทเหนื่อยไหม
แม่อู้พอถึงบ้านอ่ะเล่นจากผลก่อนได้ไหม
มาอีกไหม มาอีกไหม เอาอีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วบ๊ายบายค่ะ บาย ถึงแล้วนะคะ